เอาละครับ เอาละครับกลับมากับรายการ Y.R.G TV อีกรอบนะครับผม ไม่สบาย ตอนนี้เราจะมาเล่นเกม Resident Evil 6 นะครับผม ก็ซึ่งเป็นเกม ที่ออกมา ในปี 2003 นี่ก็เป็น 2015 ผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ ส่งท้ายผมไม่สวัสดีปีใหม่ แล้วผมก็ จะมาเล่นในโหมดของ The Mercenary No Mercy ครับผม ไอ้บทแคมเปญไว้ได้ทีหลังผมเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่าง No Mercy เลย โซโล ที่ผมชอบสุดเอออนเล่นบ่อยแล้วพี่เอาพี่เกียร์ครับผมโอเคผมจะออกแนวอาหารโอเคครับเอาด่านแรกก่อนเลยคลิปนี้จะไม่ยาวมากผม ยาวบ้านนี่ผมคงไม่ไหวเลย ผมกากาเดี๋ยวผมฆ่าได้แค่ประมาณ150-200ตัวเองโอ้ไม่ค่อยหรอก 300ตัวไม่เคยถึงสักครั้งครับผม รอนานรอนานตอนนี้ต้องรอนานหน่อยเพราะว่ามันกำลังโหลดไฟล์และหาเหวของมันไปเรื่อยๆ ขอดูคู่มือโทรศัพท์ นะครับ แล้วก็เลย เงียบเลยครับ โหลดนานมากครับ เสียดายที่เวลาเท่าไหร่วะ จะ6 โมงแล้วผมตอนนี้ เดี๋ยวผมพักเสร็จแล้วผมจะถ่ายเกมเอาร้านต่อดีกว่า เอ้ย ตอบรายการต่อไปคือเอาร้านครับผมกำลังอัพดีลงกับฟอเรสอยู่ เอาร้านยังตามมา โอ้ อันนั้นตามมาให้หลัง อันนั้นหนาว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  Resident Evil ครับผมโอเค รอหน่อยกันโอเคมาแล้วเหรอ นี่คือ BSAK อ๋อ สวยเป็นการแจ้งเตือน ให้ทำให้ผมให้รู้สึกอย่างให้ผมก็ไปไม่ออกกันมา ว่าผมเล่นมาตั้งแต่ภาคผมเล่น No Mercy ตั้งแต่ภาค 4ไม่เคยทำสักภาคครับผมโอเค ตายไหม ตายไหม สบายซะเสียงเกมขึ้นจับไข่ด้วยแล้ว อย่ามาสะเอิดแถวนี้อย่ามาสะเอิดแถวนี้ อย่ามาสะเอิดแถวนี้เข้าใจไหม เออล็อกเกมเมอร์เคยดูไหมอ่ะ หลบแม่งหลบก่อนครับผม เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยตกใจหมด เฮ้ยผมโอเคทำกัน ทืบเลยทืบเลยทืบแม่งเลย เอ้ยตกใจหมด วางระเบิดแล้วเอากระเป็นไปกินซะพวกเบอร์ เอากระเป็นไปกินซะ ตายยังครับ ไอ้เหี้ยยังไม่ตายอีก อีกสักลูกเป็นไง อีกสักลูกเป็นไงตายซะไอ้สัก โอเคอีกสักลูกโอเคไปหาพลัง ไปหานั้นก่อนครับผมโอเคไปหานั้นก่อน เวลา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  เก็บเก็บเก็บสไลด์สไลด์โอเคเก็บแล้วเก็บแล้ว ยิงหาพี่ครับยิงหาพี่ครับ ยิงหาพี่ครับยิงหาพี่ครับยิงหาพี่ครับ ยิงหาพี่ครับยิงหาพี่ครับ ไปตายซะครับ อย่ามาให้กูเห็นหน้าว้ายเหี้ย ตกใจ มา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 ไอ้พวกว่า หัวใจทั้งหลาย ไอ้นั้นจากนาของเด็กเราเกมมาดีซะแล้ว ตายปะ เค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 ลุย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 แหลกแกพวกยู ไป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  มันมาแล้ว ไอ้เชี่ยสอยทำมาหาพี่มึงเหรอ นี่สอยซะเอ้ยตกใจตกใจมาทำไมมาทำไมไม่ไอ้บ้านนะก็ขอโทษ เออตกนะ ยิงหาพี่เหรอยิงหาพี่เหรอยิงหาไอ้เหี้ยตัวแรง ยิงหาพี่ครับยิงหาพี่เหรอ โอเคไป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 เคลียร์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 ต่อยซะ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 ต่อยโอ้ยเหี้ยกระสุน มันยังไม่ออกวะ ต่อยซะ ไอ้เหี้ยมาหาตื่นทำไม ตื่นทำไม มาหมาบ้าก็มา ออก มาหาพี่มาหาพี่มาหาพี่ ต่อยซะ มาหาพี่ต่อยซะ ต่อยซะต่อยเอากระสุนหมดไอ้สัสนี่เอ้ย เดี๋ยวไม่ไหวครับเออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอ้ยเอาเหี้ยกระสุนหมด เวนเอ้ย มันได้แบบเกรียนๆนะผม กองตากองไอ้เอาไปซะ ผมทำการข้ามบนบ้านยิบแม่งว่างใส่แม่งตายซะ โอ้ยเหี้ยบอกก่อน ตกใจผมโอเค โอ้ยมากันทำไมเยอะแยะครับพี่ มากันเยอะแยะกูไม่ใช่พิซซ่าเฮ้ยสัก กูเป็นพิซซ่าเซอร์วิสมากันทำไมมากันทำไม ถ้าลาหมดจะตายทางไหนก็จบเมื่อนั้นนะผมโอเค ไอ้สัตว์ด้านหลังนี่ โอ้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 มึงตายโอ้มึงตายโอ้มึงตายจะจบกูไม่ใช่นั่นเองสัตว์ออกไป โอ้โหกระสุนยังไม่มีผมไม่กระสุนมียาจะไม่มีแล้วตายซะไอ้สัตว์ ตายซะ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  ลบ ขึ้นบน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 โอเคมาบนแล้วมาบนแล้ว อุ้ยมีหาพี่เหรอพวกนี้ ไอ้สัตว์ โอ้โหยากูอยากตายยังมีลูกเมียกูอยู่กูไม่อยากตายยังมีคิวเลยเธออยู่ยัง ลาก่อนฝากเกมกูด้วย จบเหครับผม จบเห จาก300ตัวนะแค่130ตัวสถิติ ไม่ไหวเลย อะไรครับผมก็เดี๋ยว part หน้าจะไม่เล่น No Mercy ก็หมดแคมเปญผมสำหรับวันนี้ก็ไม่อะไรมากผมก็สวัสดีครับ See you tomorrow สวัสดีครับ
Boring.